เมื่อผมโดนคนจีน F น้องแมวตัดหน้า ใช่แล้วครับ ผมโดนลูกค้าคนจีนจ่ายเงินมัดจำแมวตัวที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อตัดหน้าไปก่อนแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นครับ ซึ่งน้องแมวตัวนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน น้องมาเฟียแห่งบ้านคามูแฟมิลี่นี่เองครับ อยู่ๆคุณอิงที่บอกว่าจะปิดอู่แล้ว ก็ส่ง ref น้องแมว exotic สี blue white bicolor มาให้ แล้วก็บอกว่าให้ช่วยหาให้หน่อยครับ ซึ่งทางผมเองก็แทบพลิกแผ่นดินหากันเลยครับ เพราะส่วนใหญ่น้องแมว exotic ที่หาบ้านช่วงนั้น จะมีสีส้มขาวแบบพี่มาไง และสีครีมขาวแบบพี่มางงเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็หาลูกหมูตัวนี้จนเจอครับ ดูความกลมของน้องสิครับ นึกว่ากระปุกหมูซะอีก มาร์กก็เป๊ะ ตรง ref สุดๆไปเลยครับ เนี่ยรูปตอนเด็กของน้องนะครับ น่าเอ็นดูสุดๆ คุณอิงก็ดูจะถูกใจน้องมากๆเลย แล้วระหว่างที่กำลังตัดสินใจกันอยู่นั้น ฟาร์มก็ทักมาบอกว่ามีลูกค้าคนจีนสนใจน้องอยู่เหมือนกัน แล้วก็ดันเป็นวันที่คุณอิงติดงานแล้วก็ติดต่อไม่ได้ซะด้วยครับ จนสุดท้ายก็โดนลูกค้าคนนั้นโอนเงินมัดจำตัดหน้าไปจนได้ น้องแมวที่จีนซื้อขายกันเร็วจริงๆครับ พอคุณอิงทราบข่าวก็เศร้าใจมาก ทางเราก็เลยต้องหาวิธีคุยกับทางฟาร์มครับว่าพอจะสามารถคุยกับลูกค้าคนนั้นได้ไหมว่าเราต้องการน้องมาเฟียมากจริงๆ ซึ่งทางนั้นก็เสนอให้เราเนี่ยเพิ่มจำนวนเงินเพื่อจ่ายค่าชดเชยให้กับเขานะครับ แล้วเขาจะเปลี่ยนไปเลือกน้องแมวตัวอื่นให้แทน คนคิดว่ายังไงครับ เขาให้เราเพิ่มเงินเท่าไหร่ พอได้ปรึกษากับทางคุณอิงแล้ว สุดท้ายทางเราก็ยอมเพิ่มเงิน เพื่อที่จะได้ให้น้องมาเฟียมาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คนมารักไปแล้วอ่ะเนาะ จะทำยังไงได้ และหลังจากนั้นน้องมาเฟียก็บินมาไทยครับ ตัวจริงนี่อ้วนตุ๊บตรงปกสมค่าตัวสุดๆไปเลย แถมยังขี้อ้อนมาก พอกักตัวครบเราก็พาน้องไปอาบน้ำ grooming กันครับ ส่วนใครที่บอกว่าน้องพองขนเนี่ยก็บอกผมทีนะครับว่าจะยุบตัวเมื่อไหร่ หลังจากอาบน้ำประกวดอย่างดี อ้าวทำไมตัวพองกว่าเดิมล่ะครับเนี่ย พอถึงช่วงค่ำเราก็มีนัดไปส่งน้องมาเฟียย้ายบ้านไปเป็นน้องเล็กแห่งบ้านคามูแฟมิลี่นั่นเองครับ น้องก็มีกังวลนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะบ้านนี้เลี้ยงแมวได้ดีและเอาใจใส่มากๆเลยครับ สักพักก็เริ่มเข้ากับพี่ๆได้แล้วครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ น้องมาเฟียคุ้มค่าไหมสำหรับการที่เราต้องเพิ่มค่าตัวน้อง เพื่อให้ได้ตัวน้องมา คอมเมนต์กันไว้นะครับ คลิปต่อไปจะพาไปดูน้องแมวตัวไหน ฝากติดตามดีมแคทเทอรี่ด้วยนะครับ เมื่อผมโดนคนจีน F น้องแมวตัดหน้า ใช่แล้วครับ ผมโดนลูกค้าคนจีนจ่ายเงินมัดจำแมวตัวที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อตัดหน้าไปก่อนแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นครับ ซึ่งน้องแมวตัวนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน น้องมาเฟียแห่งบ้านคามูแฟมิลี่นี่เองครับ อยู่ๆคุณอิงที่บอกว่าจะปิดอู่แล้ว ก็ส่ง ref น้องแมว exotic สี blue white bicolor มาให้ แล้วก็บอกว่าให้ช่วยหาให้หน่อยครับ ซึ่งทางผมเองก็แทบพลิกแผ่นดินหากันเลยครับ เพราะส่วนใหญ่น้องแมว exotic ที่หาบ้านช่วงนั้น จะมีสีส้มขาวแบบพี่มาไง และสีครีมขาวแบบพี่มางงเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็หาลูกหมูตัวนี้จนเจอครับ ดูความกลมของน้องสิครับ นึกว่ากระปุกหมูซะอีก มาร์กก็เป๊ะ ตรง ref สุดๆไปเลยครับ เนี่ยรูปตอนเด็กของน้องนะครับ น่าเอ็นดูสุดๆ คุณอิงก็ดูจะถูกใจน้องมากๆเลย แล้วระหว่างที่กำลังตัดสินใจกันอยู่นั้น ฟาร์มก็ทักมาบอกว่ามีลูกค้าคนจีนสนใจน้องอยู่เหมือนกัน แล้วก็ดันเป็นวันที่คุณอิงติดงานแล้วก็ติดต่อไม่ได้ซะด้วยครับ จนสุดท้ายก็โดนลูกค้าคนนั้นโอนเงินมัดจำตัดหน้าไปจนได้ น้องแมวที่จีนซื้อขายกันเร็วจริงๆครับ พอคุณอิงทราบข่าวก็เศร้าใจมาก ทางเราก็เลยต้องหาวิธีคุยกับทางฟาร์มครับว่าพอจะสามารถคุยกับลูกค้าคนนั้นได้ไหม ว่าเราต้องการน้องมาเฟียมากจริงๆ ซึ่งทางนั้นก็เสนอให้เราเนี่ยเพิ่มจำนวนเงินเพื่อจ่ายค่าชดเชยให้กับเขานะครับ แล้วเขาจะเปลี่ยนไปเลือกน้องแมวตัวอื่นให้แทน คนคิดว่ายังไงครับ เขาให้เราเพิ่มเงินเท่าไหร่ พอได้ปรึกษากับทางคุณอิงแล้ว สุดท้ายทางเราก็ยอมเพิ่มเงิน เพื่อที่จะได้ให้น้องมาเฟียมาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คนมารักไปแล้วอ่ะเนาะ จะทำยังไงได้ และหลังจากนั้นน้องมาเฟียก็บินมาไทยครับ ตัวจริงนี่อ้วนตุ๊บตรงปกสมค่าตัวสุดๆไปเลย แถมยังขี้อ้อนมาก พอกักตัวครบเราก็พาน้องไปอาบน้ำ grooming กันครับ ส่วนใครที่บอกว่าน้องพองขนเนี่ยก็บอกผมทีนะครับว่าจะยุบตัวเมื่อไหร่ หลังจากอาบน้ำประกวดอย่างดี อ้าวทำไมตัวพองกว่าเดิมล่ะครับเนี่ย พอถึงช่วงค่ำเราก็มีนัดไปส่งน้องมาเฟียย้ายบ้านไปเป็นน้องเล็กแห่งบ้านคามูแฟมิลี่นั่นเองครับ น้องก็มีกังวลนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะบ้านนี้เลี้ยงแมวได้ดีและเอาใจใส่มากๆเลยครับ สักพักก็เริ่มเข้ากับพี่ๆได้แล้วครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ น้องมาเฟียคุ้มค่าไหมสำหรับการที่เราต้องเพิ่มค่าตัวน้อง เพื่อให้ได้ตัวน้องมา คอมเมนต์กันไว้นะครับ คลิปต่อไปจะพาไปดูน้องแมวตัวไหน ฝากติดตามดีมแคทเทอรี่ด้วยนะครับ เมื่อผมโดนคนจีน F น้องแมวตัดหน้า ใช่แล้วครับ ผมโดนลูกค้าคนจีนจ่ายเงินมัดจำแมวตัวที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อตัดหน้าไปก่อนแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นครับ ซึ่งน้องแมวตัวนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน น้องมาเฟียแห่งบ้านคามูแฟมิลี่นี่เองครับ อยู่ๆคุณอิงที่บอกว่าจะปิดอู่แล้ว ก็ส่ง ref น้องแมว exotic สี blue white bicolor มาให้ แล้วก็บอกว่าให้ช่วยหาให้หน่อยครับ ซึ่งทางผมเองก็แทบพลิกแผ่นดินหากันเลยครับ เพราะส่วนใหญ่น้องแมว exotic ที่หาบ้านช่วงนั้น จะมีสีส้มขาวแบบพี่มาไง และสีครีมขาวแบบพี่มางงเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็หาลูกหมูตัวนี้จนเจอครับ ดูความกลมของน้องสิครับ นึกว่ากระปุกหมูซะอีก มาก็เป๊ะ ตรง ref สุดๆไปเลยครับ เนี่ยรูปตอนเด็กของน้องนะครับ น่าเอ็นดูสุดๆ คุณอิงก็ดูจะถูกใจน้องมากๆเลย แล้วระหว่างที่กำลังตัดสินใจกันอยู่นั้น ฟาร์มก็ทักมาบอกว่ามีลูกค้าคนจีนสนใจน้องอยู่เหมือนกัน แล้วก็ดันเป็นวันที่คุณอิงติดงานแล้วก็ติดต่อไม่ได้ซะด้วยครับ จนสุดท้ายก็โดนลูกค้าคนนั้นโอนเงินมัดจำตัดหน้าไปจนได้ น้องแมวที่จีนซื้อขายกันเร็วจริงๆครับ พอคุณอิงทราบข่าวก็เศร้าใจมาก ทางเราก็เลยต้องหาวิธีคุยกับทางฟาร์มครับว่าพอจะสามารถคุยกับลูกค้าคนนั้นได้ไหมว่าเราต้องการน้องมาเฟียมากจริงๆ ซึ่งทางนั้นก็เสนอให้เราเนี่ยเพิ่มจำนวนเงินเพื่อจ่ายค่าชดเชยให้กับเขานะครับ แล้วเขาจะเปลี่ยนไปเลือกน้องแมวตัวอื่นให้แทน คนคิดว่ายังไงครับ เขาให้เราเพิ่มเงินเท่าไหร่ พอได้ปรึกษากับทางคุณอิงแล้ว สุดท้ายทางเราก็ยอมเพิ่มเงินเพื่อที่จะได้ให้น้องมาเฟียมาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คนมารักไปแล้วอ่ะเนาะ จะทำยังไงได้ และหลังจากนั้นน้องมาเฟียก็บินมาไทยครับ ตัวจริงนี่อ้วนตุ๊บตรงปกสมค่าตัวสุดๆไปเลย แถมยังขี้อ้อนมาก พอกักตัวครบเราก็พาน้องไปอาบน้ำ grooming กันครับ ส่วนใครที่บอกว่าน้องพองขนเนี่ยก็บอกผมทีนะครับว่าจะยุบตัวเมื่อไหร่ หลังจากอาบน้ำประกวดอย่างดี อ้าวทำไมตัวพองกว่าเดิมล่ะครับเนี่ย พอถึงช่วงค่ำเราก็มีนัดไปส่งน้องมาเฟียย้ายบ้านไปเป็นน้องเล็กแห่งบ้านคามูแฟมิลี่นั่นเองครับ น้องก็มีกังวลนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะบ้านนี้เลี้ยงแมวได้ดีและเอาใจใส่มากๆเลยครับ สักพักก็เริ่มเข้ากับพี่ๆได้แล้วครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ น้องมาเฟียคุ้มค่าไหมสำหรับการที่เราต้องเพิ่มค่าตัวน้อง เพื่อให้ได้ตัวน้องมา คอมเมนต์กันไว้นะครับ คลิปต่อไปจะพาไปดูน้องแมวตัวไหน ฝากติดตามดีมแคทเทอรี่ด้วยนะครับ เมื่อผมโดนคนจีน เอฟ น้องแมวตัดหน้า ใช่แล้วครับ ผมโดนลูกค้าคนจีนจ่ายเงินมัดจำแมวตัวที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อตัดหน้าไปก่อนแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นครับ ซึ่งน้องแมวตัวนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน น้องมาเฟียแห่งบ้านคามูแฟมิลี่นี่เองครับ อยู่ๆคุณอิงที่บอกว่าจะปิดอู่แล้ว ก็ส่ง ref น้องแมว exotic สี blue white bicolor มาให้ แล้วก็บอกว่าให้ช่วยหาให้หน่อยครับ ซึ่งทางผมเองก็แทบพลิกแผ่นดินหากันเลยครับ เพราะส่วนใหญ่น้องแมว exotic ที่หาบ้านช่วงนั้น จะมีสีส้มขาวแบบพี่มาไง และสีครีมขาวแบบพี่มางงเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็หาลูกหมูตัวนี้จนเจอครับ ดูความกลมของน้องสิครับ นึกว่ากระปุกหมูซะอีก มาก็เป๊ะ ตรง ref สุดๆไปเลยครับ เนี่ยรูปตอนเด็กของน้องนะครับ น่าเอ็นดูสุดๆ คุณอิงก็ดูจะถูกใจน้องมากๆเลย แล้วระหว่างที่กำลังตัดสินใจกันอยู่นั้น ฟาร์มก็ทักมาบอกว่ามีลูกค้าคนจีนสนใจน้องอยู่เหมือนกัน แล้วก็ดันเป็นวันที่คุณอิงติดงานแล้วก็ติดต่อไม่ได้ซะด้วยครับ จนสุดท้ายก็โดนลูกค้าคนนั้นโอนเงินมัดจำตัดหน้าไปจนได้ น้องแมวที่จีนซื้อขายกันเร็วจริงๆครับ พอคุณอิงทราบข่าวก็เศร้าใจมาก ทางเราก็เลยต้องหาวิธีคุยกับทางฟาร์มครับว่าพอจะสามารถคุยกับลูกค้าคนนั้นได้ไหมว่าเราต้องการน้องมาเฟียมากจริงๆ ซึ่งทางนั้นก็เสนอให้เราเนี่ยเพิ่มจำนวนเงินเพื่อจ่ายค่าชดเชยให้กับเขานะครับ แล้วเขาจะเปลี่ยนไปเลือกน้องแมวตัวอื่นให้แทน คนคิดว่ายังไงครับ เขาให้เราเพิ่มเงินเท่าไหร่ พอได้ปรึกษากับทางคุณอิงแล้ว สุดท้ายทางเราก็ยอมเพิ่มเงินเพื่อที่จะได้ให้น้องมาเฟียมาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คนมารักไปแล้วอ่ะเนาะ จะทำยังไงได้ และหลังจากนั้นน้องมาเฟียก็บินมาไทยครับ ตัวจริงนี่อ้วนตุ๊บตรงปกสมค่าตัวสุดๆไปเลย แถมยังขี้อ้อนมาก พอกักตัวครบเราก็พาน้องไปอาบน้ำ grooming กันครับ ส่วนใครที่บอกว่าน้องพองขนเนี่ยก็บอกผมทีนะครับว่าจะยุบตัวเมื่อไหร่ หลังจากอาบน้ำประกวดอย่างดี อ้าวทำไมตัวพองกว่าเดิมล่ะครับเนี่ย พอถึงช่วงค่ำเราก็มีนัดไปส่งน้องมาเฟียย้ายบ้านไปเป็นน้องเล็กแห่งบ้านคามูแฟมิลี่นั่นเองครับ น้องก็มีกังวลนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะบ้านนี้เลี้ยงแมวได้ดีและเอาใจใส่มากๆเลยครับ สักพักก็เริ่มเข้ากับพี่ๆได้แล้วครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ น้องมาเฟียคุ้มค่าไหมสำหรับการที่เราต้องเพิ่มค่าตัวน้อง เพื่อให้ได้ตัวน้องมา คอมเมนต์กันไว้นะครับ คลิปต่อไปจะพาไปดูน้องแมวตัวไหน ฝากติดตามดีมแคทเทอรี่ด้วยนะครับ เมื่อผมโดนคนจีน เอฟ น้องแมวตัดหน้า ใช่แล้วครับ ผมโดนลูกค้าคนจีนจ่ายเงินมัดจำแมวตัวที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อตัดหน้าไปก่อนแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นครับ ซึ่งน้องแมวตัวนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน น้องมาเฟียแห่งบ้านคามูแฟมิลี่นี่เองครับ อยู่ๆคุณอิงที่บอกว่าจะปิดอู่แล้ว ก็ส่ง ref น้องแมว exotic สี blue white bicolor มาให้ แล้วก็บอกว่าให้ช่วยหาให้หน่อยครับ ซึ่งทางผมเองก็แทบพลิกแผ่นดินหากันเลยครับ เพราะส่วนใหญ่น้องแมว exotic ที่หาบ้านช่วงนั้น จะมีสีส้มขาวแบบพี่มาไง และสีครีมขาวแบบพี่มางงเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็หาลูกหมูตัวนี้จนเจอครับ ดูความกลมของน้องสิครับ นึกว่ากระปุกหมูซะอีก มาก็เป๊ะ ตรง ref สุดๆไปเลยครับ เนี่ยรูปตอนเด็กของน้องนะครับ น่าเอ็นดูสุดๆ คุณอิงก็ดูจะถูกใจน้องมากๆเลย แล้วระหว่างที่กำลังตัดสินใจกันอยู่นั้น ฟาร์มก็ทักมาบอกว่ามีลูกค้าคนจีนสนใจน้องอยู่เหมือนกัน แล้วก็ดันเป็นวันที่คุณอิงติดงานแล้วก็ติดต่อไม่ได้ซะด้วยครับ จนสุดท้ายก็โดนลูกค้าคนนั้นโอนเงินมัดจำตัดหน้าไปจนได้ น้องแมวที่จีนซื้อขายกันเร็วจริงๆครับ พอคุณอิงทราบข่าวก็เศร้าใจมาก ทางเราก็เลยต้องหาวิธีคุยกับทางฟาร์มครับว่าพอจะสามารถคุยกับลูกค้าคนนั้นได้ไหม ว่าเราต้องการน้องมาเฟียมากจริงๆ ซึ่งทางนั้นก็เสนอให้เราเนี่ยเพิ่มจำนวนเงินเพื่อจ่ายค่าชดเชยให้กับเขานะครับ แล้วเขาจะเปลี่ยนไปเลือกน้องแมวตัวอื่นให้แทน คนคิดว่ายังไงครับ เขาให้เราเพิ่มเงินเท่าไหร่ พอได้ปรึกษากับทางคุณอิงแล้ว สุดท้ายทางเราก็ยอมเพิ่มเงิน เพื่อที่จะได้ให้น้องมาเฟียมาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คนมารักไปแล้วอ่ะเนาะ จะทำยังไงได้ และหลังจากนั้นน้องมาเฟียก็บินมาไทยครับ ตัวจริงนี่อ้วนตุ๊บตรงปกสมค่าตัวสุดๆไปเลย แถมยังขี้อ้อนมาก พอกักตัวครบเราก็พาน้องไปอาบน้ำ grooming กันครับ ส่วนใครที่บอกว่าน้องพองขนเนี่ยก็บอกผมทีนะครับว่าจะยุบตัวเมื่อไหร่ หลังจากอาบน้ำประกวดอย่างดี อ้าวทำไมตัวพองกว่าเดิมล่ะครับเนี่ย พอถึงช่วงค่ำเราก็มีนัดไปส่งน้องมาเฟียย้ายบ้านไปเป็นน้องเล็กแห่งบ้านคามูแฟมิลี่นั่นเองครับ น้องก็มีกังวลนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะบ้านนี้เลี้ยงแมวได้ดีและเอาใจใส่มากๆเลยครับ สักพักก็เริ่มเข้ากับพี่ๆได้แล้วครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ น้องมาเฟียคุ้มค่าไหมสำหรับการที่เราต้องเพิ่มค่าตัวน้อง เพื่อให้ได้ตัวน้องมา คอมเมนต์กันไว้นะครับ คลิปต่อไปจะพาไปดูน้องแมวตัวไหน ฝากติดตามดีมแคทเทอรี่ด้วยนะครับ เมื่อผมโดนคนจีน F น้องแมวตัดหน้า ใช่แล้วครับ ผมโดนลูกค้าคนจีนจ่ายเงินมัดจำแมวตัวที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อตัดหน้าไปก่อนแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นครับ ซึ่งน้องแมวตัวนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน น้องมาเฟียแห่งบ้านคามูแฟมิลี่นี่เองครับ อยู่ๆคุณอิงที่บอกว่าจะปิดอู่แล้ว ก็ส่ง ref น้องแมว exotic สี blue white bicolor มาให้ แล้วก็บอกว่าให้ช่วยหาให้หน่อยครับ ซึ่งทางผมเองก็แทบพลิกแผ่นดินหากันเลยครับ เพราะส่วนใหญ่น้องแมว exotic ที่หาบ้านช่วงนั้น จะมีสีส้มขาวแบบพี่มาไง และสีครีมขาวแบบพี่มางงเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็หาลูกหมูตัวนี้จนเจอครับ ดูความกลมของน้องสิครับ นึกว่ากระปุกหมูซะอีก มาร์กก็เป๊ะ ตรง ref สุดๆไปเลยครับ เนี่ยรูปตอนเด็กของน้องนะครับ น่าเอ็นดูสุดๆ คุณอิงก็ดูจะถูกใจน้องมากๆเลย แล้วระหว่างที่กำลังตัดสินใจกันอยู่นั้น ฟาร์มก็ทักมาบอกว่ามีลูกค้าคนจีนสนใจน้องอยู่เหมือนกัน แล้วก็ดันเป็นวันที่คุณอิงติดงานแล้วก็ติดต่อไม่ได้ซะด้วยครับ จนสุดท้ายก็โดนลูกค้าคนนั้นโอนเงินมัดจำตัดหน้าไปจนได้ น้องแมวที่จีนซื้อขายกันเร็วจริงๆครับ พอคุณอิงทราบข่าวก็เศร้าใจมาก ทางเราก็เลยต้องหาวิธีคุยกับทางฟาร์มครับว่าพอจะสามารถคุยกับลูกค้าคนนั้นได้ไหมว่าเราต้องการน้องมาเฟียมากจริงๆ ซึ่งทางนั้นก็เสนอให้เราเนี่ยเพิ่มจำนวนเงินเพื่อจ่ายค่าชดเชยให้กับเขานะครับ แล้วเขาจะเปลี่ยนไปเลือกน้องแมวตัวอื่นให้แทน คนคิดว่ายังไงครับ เขาให้เราเพิ่มเงินเท่าไหร่ พอได้ปรึกษากับทางคุณอิงแล้ว สุดท้ายทางเราก็ยอมเพิ่มเงินเพื่อที่จะได้ให้น้องมาเฟียมาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คนมารักไปแล้วอ่ะเนาะ จะทำยังไงได้ และหลังจากนั้นน้องมาเฟียก็บินมาไทยครับ ตัวจริงนี่อ้วนตุ๊บตรงปกสมค่าตัวสุดๆไปเลย แถมยังขี้อ้อนมาก พอกักตัวครบเราก็พาน้องไปอาบน้ำ grooming กันครับ ส่วนใครที่บอกว่าน้องพองขนเนี่ยก็บอกผมทีนะครับว่าจะยุบตัวเมื่อไหร่ หลังจากอาบน้ำประกวดอย่างดี อ้าวทำไมตัวพองกว่าเดิมล่ะครับเนี่ย พอถึงช่วงค่ำเราก็มีนัดไปส่งน้องมาเฟียย้ายบ้านไปเป็นน้องเล็กแห่งบ้านคามูแฟมิลี่นั่นเองครับ น้องก็มีกังวลนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะบ้านนี้เลี้ยงแมวได้ดีและเอาใจใส่มากๆเลยครับ สักพักก็เริ่มเข้ากับพี่ๆได้แล้วครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ น้องมาเฟียคุ้มค่าไหมสำหรับการที่เราต้องเพิ่มค่าตัวน้อง เพื่อให้ได้ตัวน้องมา คอมเมนต์กันไว้นะครับ คลิปต่อไปจะพาไปดูน้องแมวตัวไหน ฝากติดตามดีมแคทเทอรี่ด้วยนะครับ เมื่อผมโดนคนจีน เอฟ น้องแมวตัดหน้า ใช่แล้วครับ ผมโดนลูกค้าคนจีนจ่ายเงินมัดจำแมวตัวที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อตัดหน้าไปก่อนแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นครับ ซึ่งน้องแมวตัวนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน น้องมาเฟียแห่งบ้านคามูแฟมิลี่นี่เองครับ อยู่ๆคุณอิงที่บอกว่าจะปิดอู่แล้ว ก็ส่ง ref น้องแมว exotic สี blue white bicolor มาให้ แล้วก็บอกว่าให้ช่วยหาให้หน่อยครับ ซึ่งทางผมเองก็แทบพลิกแผ่นดินหากันเลยครับ เพราะส่วนใหญ่น้องแมว exotic ที่หาบ้านช่วงนั้น จะมีสีส้มขาวแบบพี่มาไง และสีครีมขาวแบบพี่มางงเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็หาลูกหมูตัวนี้จนเจอครับ ดูความกลมของน้องสิครับ นึกว่ากระปุกหมูซะอีก มาก็เป๊ะ ตรง ref สุดๆไปเลยครับ เนี่ยรูปตอนเด็กของน้องนะครับ น่าเอ็นดูสุดๆ คุณอิงก็ดูจะถูกใจน้องมากๆเลย แล้วระหว่างที่กำลังตัดสินใจกันอยู่นั้น ฟาร์มก็ทักมาบอกว่ามีลูกค้าคนจีนสนใจน้องอยู่เหมือนกัน แล้วก็ดันเป็นวันที่คุณอิงติดงานแล้วก็ติดต่อไม่ได้ซะด้วยครับ จนสุดท้ายก็โดนลูกค้าคนนั้นโอนเงินมัดจำตัดหน้าไปจนได้ น้องแมวที่จีนซื้อขายกันเร็วจริงๆครับ พอคุณอิงทราบข่าวก็เศร้าใจมาก ทางเราก็เลยต้องหาวิธีคุยกับทางฟาร์มครับว่าพอจะสามารถคุยกับลูกค้าคนนั้นได้ไหมว่าเราต้องการน้องมาเฟียมากจริงๆ ซึ่งทางนั้นก็เสนอให้เราเนี่ยเพิ่มจำนวนเงินเพื่อจ่ายค่าชดเชยให้กับเขานะครับ แล้วเขาจะเปลี่ยนไปเลือกน้องแมวตัวอื่นให้แทน คนคิดว่ายังไงครับ เขาให้เราเพิ่มเงินเท่าไหร่ พอได้ปรึกษากับทางคุณอิงแล้ว สุดท้ายทางเราก็ยอมเพิ่มเงินเพื่อที่จะได้ให้น้องมาเฟียมาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คนมารักไปแล้วอ่ะเนาะ จะทำยังไงได้ และหลังจากนั้นน้องมาเฟียก็บินมาไทยครับ ตัวจริงนี่อ้วนตุ๊บตรงปกสมค่าตัวสุดๆไปเลย แถมยังขี้อ้อนมาก พอกักตัวครบเราก็พาน้องไปอาบน้ำ grooming กันครับ ส่วนใครที่บอกว่าน้องพองขนเนี่ยก็บอกผมทีนะครับว่าจะยุบตัวเมื่อไหร่ หลังจากอาบน้ำประกวดอย่างดี อ้าวทำไมตัวพองกว่าเดิมล่ะครับเนี่ย พอถึงช่วงค่ำเราก็มีนัดไปส่งน้องมาเฟียย้ายบ้านไปเป็นน้องเล็กแห่งบ้านคามูแฟมิลี่นั่นเองครับ น้องก็มีกังวลนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะบ้านนี้เลี้ยงแมวได้ดีและเอาใจใส่มากๆเลยครับ สักพักก็เริ่มเข้ากับพี่ๆได้แล้วครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ น้องมาเฟียคุ้มค่าไหมสำหรับการที่เราต้องเพิ่มค่าตัวน้อง เพื่อให้ได้ตัวน้องมา คอมเมนต์กันไว้นะครับ คลิปต่อไปจะพาไปดูน้องแมวตัวไหน ฝากติดตามดีมแคทเทอรี่ด้วยนะครับ เมื่อผมโดนคนจีน เอฟ น้องแมวตัดหน้า ใช่แล้วครับ ผมโดนลูกค้าคนจีนจ่ายเงินมัดจำแมวตัวที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อตัดหน้าไปก่อนแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นครับ ซึ่งน้องแมวตัวนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน น้องมาเฟียแห่งบ้านคามูแฟมิลี่นี่เองครับ อยู่ๆคุณอิงที่บอกว่าจะปิดอู่แล้ว ก็ส่ง ref น้องแมว exotic สี blue white bicolor มาให้ แล้วก็บอกว่าให้ช่วยหาให้หน่อยครับ ซึ่งทางผมเองก็แทบพลิกแผ่นดินหากันเลยครับ เพราะส่วนใหญ่น้องแมว exotic ที่หาบ้านช่วงนั้น จะมีสีส้มขาวแบบพี่มาไง และสีครีมขาวแบบพี่มางงเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็หาลูกหมูตัวนี้จนเจอครับ ดูความกลมของน้องสิครับ นึกว่ากระปุกหมูซะอีก มาก็เป๊ะ ตรง ref สุดๆไปเลยครับ เนี่ยรูปตอนเด็กของน้องนะครับ น่าเอ็นดูสุดๆ คุณอิงก็ดูจะถูกใจน้องมากๆเลย แล้วระหว่างที่กำลังตัดสินใจกันอยู่นั้น ฟาร์มก็ทักมาบอกว่ามีลูกค้าคนจีนสนใจน้องอยู่เหมือนกัน แล้วก็ดันเป็นวันที่คุณอิงติดงานแล้วก็ติดต่อไม่ได้ซะด้วยครับ จนสุดท้ายก็โดนลูกค้าคนนั้นโอนเงินมัดจำตัดหน้าไปจนได้ น้องแมวที่จีนซื้อขายกันเร็วจริงๆครับ พอคุณอิงทราบข่าวก็เศร้าใจมาก ทางเราก็เลยต้องหาวิธีคุยกับทางฟาร์มครับว่าพอจะสามารถคุยกับลูกค้าคนนั้นได้ไหมว่าเราต้องการน้องมาเฟียมากจริงๆ ซึ่งทางนั้นก็เสนอให้เราเนี่ยเพิ่มจำนวนเงินเพื่อจ่ายค่าชดเชยให้กับเขานะครับ แล้วเขาจะเปลี่ยนไปเลือกน้องแมวตัวอื่นให้แทน คนคิดว่ายังไงครับ เขาให้เราเพิ่มเงินเท่าไหร่ พอได้ปรึกษากับทางคุณอิงแล้ว สุดท้ายทางเราก็ยอมเพิ่มเงินเพื่อที่จะได้ให้น้องมาเฟียมาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คนมารักไปแล้วอ่ะเนาะ จะทำยังไงได้ และหลังจากนั้นน้องมาเฟียก็บินมาไทยครับ ตัวจริงนี่อ้วนตุ๊บตรงปกสมค่าตัวสุดๆไปเลย แถมยังขี้อ้อนมาก พอกักตัวครบเราก็พาน้องไปอาบน้ำ grooming กันครับ ส่วนใครที่บอกว่าน้องพองขนเนี่ยก็บอกผมทีนะครับว่าจะยุบตัวเมื่อไหร่ หลังจากอาบน้ำประกวดอย่างดี อ้าวทำไมตัวพองกว่าเดิมล่ะครับเนี่ย พอถึงช่วงค่ำเราก็มีนัดไปส่งน้องมาเฟียย้ายบ้านไปเป็นน้องเล็กแห่งบ้านคามูแฟมิลี่นั่นเองครับ น้องก็มีกังวลนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะบ้านนี้เลี้ยงแมวได้ดีและเอาใจใส่มากๆเลยครับ สักพักก็เริ่มเข้ากับพี่ๆได้แล้วครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ น้องมาเฟียคุ้มค่าไหมสำหรับการที่เราต้องเพิ่มค่าตัวน้อง เพื่อให้ได้ตัวน้องมา คอมเมนต์กันไว้นะครับ คลิปต่อไปจะพาไปดูน้องแมวตัวไหน ฝากติดตามดีมแคทเทอรี่ด้วยนะครับ เมื่อผมโดนคนจีน F น้องแมวตัดหน้า ใช่แล้วครับ ผมโดนลูกค้าคนจีนจ่ายเงินมัดจำแมวตัวที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อตัดหน้าไปก่อนแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นครับ ซึ่งน้องแมวตัวนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน น้องมาเฟียแห่งบ้านคามูแฟมิลี่นี่เองครับ อยู่ๆคุณอิงที่บอกว่าจะปิดอู่แล้ว ก็ส่ง ref น้องแมว exotic สี blue white bicolor มาให้ แล้วก็บอกว่าให้ช่วยหาให้หน่อยครับ ซึ่งทางผมเองก็แทบพลิกแผ่นดินหากันเลยครับ เพราะส่วนใหญ่น้องแมว exotic ที่หาบ้านช่วงนั้น จะมีสีส้มขาวแบบพี่มาไง และสีครีมขาวแบบพี่มางงเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็หาลูกหมูตัวนี้จนเจอครับ ดูความกลมของน้องสิครับ นึกว่ากระปุกหมูซะอีก มาก็เป๊ะ ตรง ref สุดๆไปเลยครับ เนี่ยรูปตอนเด็กของน้องนะครับ น่าเอ็นดูสุดๆ คุณอิงก็ดูจะถูกใจน้องมากๆเลย แล้วระหว่างที่กำลังตัดสินใจกันอยู่นั้น ฟาร์มก็ทักมาบอกว่ามีลูกค้าคนจีนสนใจน้องอยู่เหมือนกัน แล้วก็ดันเป็นวันที่คุณอิงติดงานแล้วก็ติดต่อไม่ได้ซะด้วยครับ จนสุดท้ายก็โดนลูกค้าคนนั้นโอนเงินมัดจำตัดหน้าไปจนได้ น้องแมวที่จีนซื้อขายกันเร็วจริงๆครับ พอคุณอิงทราบข่าวก็เศร้าใจมาก ทางเราก็เลยต้องหาวิธีคุยกับทางฟาร์มครับว่าพอจะสามารถคุยกับลูกค้าคนนั้นได้ไหมว่าเราต้องการน้องมาเฟียมากจริงๆ ซึ่งทางนั้นก็เสนอให้เราเนี่ยเพิ่มจำนวนเงินเพื่อจ่ายค่าชดเชยให้กับเขานะครับ แล้วเขาจะเปลี่ยนไปเลือกน้องแมวตัวอื่นให้แทน คนคิดว่ายังไงครับ เขาให้เราเพิ่มเงินเท่าไหร่ พอได้ปรึกษากับทางคุณอิงแล้ว สุดท้ายทางเราก็ยอมเพิ่มเงิน เพื่อที่จะได้ให้น้องมาเฟียมาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คนมารักไปแล้วอ่ะเนาะ จะทำยังไงได้ และหลังจากนั้นน้องมาเฟียก็บินมาไทยครับ ตัวจริงนี่อ้วนตุ๊บตรงปกสมค่าตัวสุดๆไปเลย แถมยังขี้อ้อนมาก พอกักตัวครบเราก็พาน้องไปอาบน้ำ grooming กันครับ ส่วนใครที่บอกว่าน้องพองขนเนี่ยก็บอกผมทีนะครับว่าจะยุบตัวเมื่อไหร่ หลังจากอาบน้ำประกวดอย่างดี อ้าวทำไมตัวพองกว่าเดิมล่ะครับเนี่ย พอถึงช่วงค่ำเราก็มีนัดไปส่งน้องมาเฟียย้ายบ้านไปเป็นน้องเล็กแห่งบ้านคามูแฟมิลี่นั่นเองครับ น้องก็มีกังวลนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะบ้านนี้เลี้ยงแมวได้ดีและเอาใจใส่มากๆเลยครับ สักพักก็เริ่มเข้ากับพี่ๆได้แล้วครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ น้องมาเฟียคุ้มค่าไหมสำหรับการที่เราต้องเพิ่มค่าตัวน้อง เพื่อให้ได้ตัวน้องมา คอมเมนต์กันไว้นะครับ คลิปต่อไปจะพาไปดูน้องแมวตัวไหน ฝากติดตามดีมแคทเทอรี่ด้วยนะครับ เมื่อผมโดนคนจีน F น้องแมวตัดหน้า ใช่แล้วครับ ผมโดนลูกค้าคนจีนจ่ายเงินมัดจำแมวตัวที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อตัดหน้าไปก่อนแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นครับ ซึ่งน้องแมวตัวนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน น้องมาเฟียแห่งบ้านคามูแฟมิลี่นี่เองครับ อยู่ๆคุณอิงที่บอกว่าจะปิดอู่แล้ว ก็ส่ง ref น้องแมว exotic สี blue white bicolor มาให้ แล้วก็บอกว่าให้ช่วยหาให้หน่อยครับ ซึ่งทางผมเองก็แทบพลิกแผ่นดินหากันเลยครับ เพราะส่วนใหญ่น้องแมว exotic ที่หาบ้านช่วงนั้น จะมีสีส้มขาวแบบพี่มาไง และสีครีมขาวแบบพี่มางงเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็หาลูกหมูตัวนี้จนเจอครับ ดูความกลมของน้องสิครับ นึกว่ากระปุกหมูซะอีก มาก็เป๊ะ ตรง ref สุดๆไปเลยครับ เนี่ยรูปตอนเด็กของน้องนะครับ น่าเอ็นดูสุดๆ คุณอิงก็ดูจะถูกใจน้องมากๆเลย แล้วระหว่างที่กำลังตัดสินใจกันอยู่นั้น ฟาร์มก็ทักมาบอกว่ามีลูกค้าคนจีนสนใจน้องอยู่เหมือนกัน แล้วก็ดันเป็นวันที่คุณอิงติดงานแล้วก็ติดต่อไม่ได้ซะด้วยครับ จนสุดท้ายก็โดนลูกค้าคนนั้นโอนเงินมัดจำตัดหน้าไปจนได้ น้องแมวที่จีนซื้อขายกันเร็วจริงๆครับ พอคุณอิงทราบข่าวก็เศร้าใจมาก ทางเราก็เลยต้องหาวิธีคุยกับทางฟาร์มครับว่าพอจะสามารถคุยกับลูกค้าคนนั้นได้ไหมว่าเราต้องการน้องมาเฟียมากจริงๆ ซึ่งทางนั้นก็เสนอให้เราเนี่ยเพิ่มจำนวนเงินเพื่อจ่ายค่าชดเชยให้กับเขานะครับ แล้วเขาจะเปลี่ยนไปเลือกน้องแมวตัวอื่นให้แทน คนคิดว่ายังไงครับ เขาให้เราเพิ่มเงินเท่าไหร่ พอได้ปรึกษากับทางคุณอิงแล้ว สุดท้ายทางเราก็ยอมเพิ่มเงิน เพื่อที่จะได้ให้น้องมาเฟียมาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คนมารักไปแล้วอ่ะเนาะ จะทำยังไงได้ และหลังจากนั้นน้องมาเฟียก็บินมาไทยครับ ตัวจริงนี่อ้วนตุ๊บตรงปกสมค่าตัวสุดๆไปเลย แถมยังขี้อ้อนมาก พอกักตัวครบเราก็พาน้องไปอาบน้ำ grooming กันครับ ส่วนใครที่บอกว่าน้องพองขนเนี่ยก็บอกผมทีนะครับว่าจะยุบตัวเมื่อไหร่ หลังจากอาบน้ำประกวดอย่างดี อ้าวทำไมตัวพองกว่าเดิมล่ะครับเนี่ย พอถึงช่วงค่ำเราก็มีนัดไปส่งน้องมาเฟียย้ายบ้านไปเป็นน้องเล็กแห่งบ้านคามูแฟมิลี่นั่นเองครับ น้องก็มีกังวลนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะบ้านนี้เลี้ยงแมวได้ดีและเอาใจใส่มากๆเลยครับ สักพักก็เริ่มเข้ากับพี่ๆได้แล้วครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ น้องมาเฟียคุ้มค่าไหมสำหรับการที่เราต้องเพิ่มค่าตัวน้อง เพื่อให้ได้ตัวน้องมา คอมเมนต์กันไว้นะครับ คลิปต่อไปจะพาไปดูน้องแมวตัวไหน ฝากติดตามดีมแคทเทอรี่ด้วยนะครับ